เสกไคพาราเรลหรือวารุดพาราเรลเวิล์โลกคู่ขนานการผจญภัยของแมวน้อยในโลกคู่ขนานเเน,นโกโนเฮโคเซกไฮโนโบเคนเดคิเทนส์พาราเรลวเวิล์แอดเวนเจอร์วันหนึ่งแมวน้อยมิเกะพบประตูเรืองแสงที่แปลกประหลาดอารุฮิจิซนาเนโกโนมิเกะวะฟูชิกินะฮิคารุโทบิราโอมิซึเคมาชิตะ One day a small cat named Mike found a mysterious going l w door เม mm ื hmm. ่อเดินผ่านประตูไปที่นั่นคือโลกคู่ขนานหรือ Parallel World mm hmm. Tobilao kukuruto oh soko wa heko se kai Parallelu warudo de c h i t a As she stepped through the door, Mike found herself in a parallel world ในโลกนั้นมีท้องฟ้าเปล่งประกายเจ็ดสีและก่อลอยอยู่กลางอากาศโซโนเซคนี่วะนาไนโรนีคากายาคุโซลาโตจูนี ato, ้อคาบุชิมาจิมากะฮิโรกะเตอิมาชิตะ In that world, a seven-color sky shimmer and floating islands stretch out into the distance. มิเกะได้พบกับปลาที่บินได้และดอกไม้ที่พูดได้มิเกะว่าโซลาโอโทบุสากานายานะฮานาสึฮานาตาจินิเดไอมาชิตะมิเกะเอนคาวเตอร์ฟลายิงฟิสต์แอนด์ทอลกิงฟลวเวอร์สทุ่งหญ้ามีผีเสื้อเรืองแสงโบยบินและสายน้ำระยิบระยับดังอัญมณีโซเกนนิวะฮิคารุจูกามา โนมิสุว่าหอศักย์สีโนอย่างนี้สิรามีเตยิ่งมาชิตะ Growing Butterflies Dance in the Meadows and the River Sparkle Right Precious Gems ในที่สุดพ่อหมดใจดีก็บอกมิเกะว่าที่นี่คือโลกคู่ขนานแห่งความฝันนะ ยาเกเตยาซาชิมาฮูสึคายกามิเกนิโคโควายูเมโนพาราเรลุวารุโดูดายโยโตโอชิเอะมัชิตะอีเวนชอรี่อาคายวิสาโทมิเก This is the d r ด a m parallel world หลังจากการประชนภัยอันสนุกสนานมิเกก็เดินผ่านประตูกลับไปยังโลกเดิม みけは楽しい冒険のあと扉を取って元の世界に帰りました。After an exciting adventure、みけ went through the door and returned to her original world、おしまいのブレオカ、The End。